สวัสดีครับ ดูด้านหลัง <laughs> ด้านหลังคืออะไรอิเหนาครับ <coughs> ผมนำกลุ่มอิเหนาเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันจะได้แสงหน่อยหนึ่ง เพราะตรงไหนที่มันได้แสงเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มันก็จะขาว นะครับ ตรงไหนที่ไม่ค่อยได้แสงดูข้างหลังตรงโน้นเห็นไหมครับ ตรงนู้นก็คืออยู่ใต้ร่ม เงาของต้นอะโวคาโดนะครับ ก็จะเขียวเห็นไหม นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ได้แสงแต่ว่าอย่าจัดมากนะครับ ถ้าจัดมากเดี๋ยวมันจะขอบมันจะไหม้ นะครับ เพราะว่าแดดมันแรงไม่ได้นะครับ อันนี้คือฝั่งชุดที่ได้แสงนะครับ คือชุดที่ได้แสงนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมสวยไหมสวยไหม นะครับ ก็คือเทียบให้ดูว่าระหว่างที่ได้แสงมากๆกับได้แสงน้อยๆอยู่ทางโน้นนะครับ ลองดูนะครับสวัสดีครับ